เราจะไปไหนกันคะ เราจะเดินทางไป กาฬสินธุ์จากมุกไปกาฬสินธุ์เอ้ยไม่จากจากจากหนองสูงไปกาฬสินธุ์
แล้ว
แล้วไม่มีอะไรแค่อยากจะบอก
ไม่มีใครอยากรู้
ไม่มีอะไรแค่อยากจะบอก
หยุด
นี่นะคะคนขับรถนี่นะคะ เออ โดยโดยเส้นทางนี้นะคะ สวยงามมากเป็นทางตัดใหม่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นทางอะไรนะแฟน
เอ่อ
นี่ขับมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะคะ
ชื่อว่าอะไรวะลืมแล้ววันนั้น search อยู่
แต่ก่อนนะมีแต่ป่านะคะตอนนี้ก็จะเป็นนี้แหละ มีบ้านคนมี
ไม่ใช่ป่าเป็นสวนเป็นไร่นาเขา
อือไป นี้เราก็จะ go to กาฬสินธุ์นะคะเราไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะทุกคน มีคนแอบหัวเราะอยู่ข้างๆนะคะดูไหมคะ มีคนแอบหัวเราะอยู่ข้างๆนะคะ โอ้ โลกสดใสขึ้นทันทีเลยนะคะ มืดมาก อี เห็นไหมคะข้างทาง เป็น ไร่อ้อยไร่มันแล้วก็สวนยางนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ถ้ามันยังไม่มีบ้านคนนะมันจะบรรยากาศดีมาก แต่ถ้าบ้านคนขึ้นทันทีเนี่ยคือแออัดมากค่ะ บรรยากาศต่างจังหวัดโอ้ตุ๊ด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  อย่าดูนะคะไม่ใช่
อืม
อย่าโดนด่า นี่ค่ะ โอ้กระจกรถมีแต่น้ำลายพี่พี่แสง อะไร จะถ่ายคนอื่นจะถ่ายเขาโอ้ ออกกล้องไม่ได้ค่ะเต็มกล้องแย่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ออกกล้องเพราะว่า แค่ตัวก็เต็มกล้องละ ไปไปขับรถดีๆนะคะ คนพลขับ
ใส่
คนละขับ
ต้องหาอะไรยิกใส่ตรงนั้นให้มันแน่นเว้ยมันถึงจะไม่สั่น
โอ้ย ที่ตั้งกล้องเราก็
ไม่เอามา
ตั้ง ไม่ได้มาไม่ได้มาค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างหน้า ตรงนี้แยกอะไรก็ไม่รู้นี่ปีหนึ่งแล้วเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยว่าอันนี้ตรงนี้ตรงไหนคือตรงไหน เดินทางเอ่อ หนองสูงขอนแก่นปีหนึ่งแล้วนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเส้นทางเส้นนี้ชื่อว่าอะไร เป็นคนใส่ใจมาก แต่ว่าจากหนองสูงไปถึงขอนแก่นประมาณสองชั่วโมงนะคะทุกคน เราก็จะไปอย่างนี้นะคะ ประมาณไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอ่อ จะฝากถึงผู้ใหญ่เอ่อใจดี ดีแท็กนะคะ เอ่อถ้ามาใครที่ใช้ ดีแท็กนะคะ สัญญาณเอ่อแถวนี้จะดีมากนะคะ จะขึ้นเป็น จุดๆๆๆไข่ปลาอยู่สามจุดตรงนี้นะคะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เอ่อเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามาเส้นทางเส้นนี้นะคะ กรุณาใช้สัญญาณอื่นนะคะ เราก็ เสีย ค่ารายเดือนนะคะ ดีแท็ก ก็ประมาณพันกว่าบาทนะคะทุกเดือน จะโดนเขาเซ็นเซอร์หรือเปล่า แต่ว่าเรื่องจริงค่ะ นี่ก็จะไม่เป็นสัญญาณนะคะสิ้นเดือนนี้ เปลี่ยนเป็นค่ายอื่นนะคะ เพราะว่าสัญญาณดีมาก เรา เราน่าจะแบบไม่เหมาะอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะมีแบบโรงงานน้ำตรงน้ำตาลขึ้นนะคะแถวนี้ โรงงาน เมื่อกี้เป็นโรงงาน
น้ำแข็งน้ำตาลอยู่ข้างหน้า
อ๋อ น้ำแข็ง ก่อนหน้านี้ไม่มีเนาะ ตรงน้ำแข็ง
อืม
มันขึ้นเร็วมากเลยนะคะ มันเจริญเพราะว่าถ้าทางเส้นเส้น ถ้ามีที่ที่ไหนที่มีทาง ถนน เอาเรียกว่าถนนเนาะ โอ้ยมันนอก ดูนะคะ บรรยากาศ ดูบรรยากาศข้างทางนะคะ ดูดูถนน จริงๆนะคะ บรรยากาศดีนะ อยู่ในรถแบบรู้สึกแบบดีมากเลย แต่ถ้าออกไปข้างนอกนะคะคน ร้อนขึ้นมาทันที เห็นไหมคะ ตรงไปเลย มันเป็นตรงไปเลยนะคะ ถนนแบบมันดีอ่ะ แล้วก็ การจราจรไม่แออัดนะคะ มันเหมาะมากเลยชีวิต slow life ต่างจังหวัด ตรงไปเลยนะคะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะเนี่ย ข้างทางเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โซนนิสสัน กาฬสินธุ์นะคะ สวยงามถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ว่าจะถ่ายถนนให้ดูนะคะ ถ่ายไม่ทัน เขาแบบระเบิดระเบิดนี่เนาะระเบิดภูเขาข้างหน้า
ใช่ใช่
แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ เยอะหรอก นี่ค่ะถ่ายถนนให้ดูนะคะ มันเป็นแบบถนนยาวไปเลยอ่ะ เหมือนไม่ไกลนะแต่ไกลมากค่ะ คือที่จุดจุดไอ ที่เราจะไปนะคะ ขับไปเรื่อยขับไปเรื่อยๆนะคะ อย่าแนะนำอย่าให้อย่ามาคนเดียวนะคะอาจจะง่วงได้ แพทจะมาแพทมาคนเดียวได้เลยเนี่ยแค่เก่ง ตอนนี้ถึงกาฬสินธุ์แล้วค่ะ ตอนนี้อยู่บีควิก
โอ้ยอ้วนก็แม่หรอก
อยู่บีควิกนะคะ อยู่บีควิกนะคะ
โทรชวนกันได้ดีนะ
ชิงชิงชิง เรามาทำอะไรนะคะ
โทรชวนเดียวมันอะไร ฮัลโหล
มาทำไอ้นี่นะคะ สลับล้อยาง
ฮัลโหลเอ้ย โทรชนเดียวมันบอก
สลับยางถ่วงล้อแล้วก็ตั้งศูนย์
อ๋อเลยคะ ว่ายังไงคะ
แต่เดี๋ยวเราจะไปแบบศูนย์นิสสัน
ไปขอนแก่น วันที่สี่จ้าไปขอนแก่นวันที่สี่ ไปนำอยู่บ่ อ๋อ อ๋อค่ะที่ไปวันที่สี่เอ้ยมานำดีบอก เอ้ยเอ้ยมานำดีก็ได้เออเอ้ยไป
นู่นนะคะรถเรา
เอาเหรอ ตอนเนี้ยดีอยู่กาฬสินธุ์เอารถมาเฮาศูนย์จ้า
<laughs> กำลังโคตรโครด เออ
จ้าเพราะว่าศูนย์มุกมันเอสมีดี <laughs> แม่นไอ้จอยก็เลยว่าไปกาฬสินธุ์ดีกว่า
ขณะนี้เป็นเวลา บ่ายโมงนะคะเราจะไปนี่ต่อ บี Quick เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ศูนย์นิสสัน ต่อนะคะเพื่อไปทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะ รถหรือรถกัน มี <laughs> แต่ค่าใช้จ่ายอ้วน
วันอีกแล้วคำที่เจ็ด
คำที่เจ็ด <laughs> วันนี้เรียกอ้วนเยอะอ้วน
เจ็ดคำ
อ้วน
แปดเก้าสิบ
อ้วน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  เดี๋ยวจะไป นิสสันกาฬสินธุ์นะคะ แล้วเราเช็คที่ วี Quick นะคะ เอ่อล้อบวมไปสองล้อนะคะอีกสองล้อก็รอดแดดไม่รอดแดดนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ทำอะไร
ไม่เปลี่ยน
<laughs> เพราะว่าอืม
อืม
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 ไม่มีตังค์นะคะ ก็ไม่มีตังค์นะคะ ก็ไม่เปลี่ยนจนกว่ามันจะระเบิดนะคะ ก็ได้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่บ้านแล้วนะคะ
อืม
โดยคุณพ่อนะคะ คุณพ่อว่าห้ามขับเกินหนึ่งร้อยก็ไม่เกินหนึ่งร้อยแล้วนะคะ แต่มันบวมตามเอ่อสภาพอายุการใช้งานของมันนะคะ
ห้ามขับเกินหนึ่งร้อย
ก็ไม่หนึ่งก็ไม่เกินหนึ่งร้อยอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราก็นั่งรถแบบนิ่มๆนะคะ สั่นทั้งตัวนะคะ อะไรเอ่ยคือแบบ ก็สั่นนะคะ ตอนนี้ก็สั่น <laughs> รอต่อไปนะคะ รอจนกว่ามันจะบวมครบสี่ล้อนะคะ เราถึงจะเปลี่ยน โอเคนะคะ รู้เรื่องจบข่าว
อืม
การรายงานข่าวนะคะ ต่อไป ก็ไปดูว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเราจะเป็นไงนะคะ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องนะคะ น้ำมันเครื่อง วันนี้คือวันจ่ายนะคะ นะคะ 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 โอเค เจอกันที่นิสอะไรนี่มันเป็นนิสสันใช่ไอ้นิสนิส
นิสสัน สยามนิสสันกาฬสินธุ์
เออ สยามนิสสันกาฬสินธุ์นะคะ
ไปค่ะ
อยาก go เราอยู่ที่กาฬสินธุ์กันนะคะ ทุกท่าน ทุกคนกาฬสินธุ์นะคะ
เป็นเมืองที่สะอาดเมืองหนึ่งเลยเนาะ
ก็โอเคอยู่ เพราะว่า
อืม
ก็ยุคโควิดก็ปิดไปทีร้าน <laughs> มันก็เลยดูสะอาดสะอาดไม่มีค่อยมีคนเดินนะคะ นี่นะคะ จุดมุ่งหมายเรา อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ เดี๋ยวเราเราจะกลับรถไปนะคะ สยามนิสสันกาฬสินธุ์นะคะ กลับรถด้านหน้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่นะคะ แต่ดูแลแลดูว่าศูนย์นี้มันแบบมันโอเคกว่าศูนย์มุกดาหารนะคะ
ครับ
มุกดาหารนี่เก่ามาก เก่าแล้วก็
ใช่ใช่ แล้วก็ไม่เป็น professional
แล้วก็ เอ่อ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่ว่าผู้จัดการศูนย์เนี่ยไม่โอเค
อือฮึ
นะคะกำลังจะกลับรถนะคะ คือถามว่าเขาทำเป็นไหมก็เป็นแหละ แต่ว่าถ้ารถที่มันแบบไฮดรอลิกเยอะขนาดนี้ เอ่อ อย่าง X-Trail อย่างนี้นะคะ ที่เราที่เราจะขับอยู่นี้นะคะ คือมันต้องใช้ช่างเทคนิคผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางของมันนะคะ ก็เหมือนหมอผ่าตัดต่างๆนะคะ ก็ต้องใช้เฉพาะทางเฉพาะด้านนะคะ ถึงจะรักษาโรคนั้นๆได้เนาะ ถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ
ไปกัน
เดี๋ยวเราจะแอบดูนะคะ ว่าเขาจะบริการดีไหม ถ้าไม่บริการดีเราก็คงจะต้องเปลี่ยนศูนย์อีกนะคะ เรื่องเรื่องเยอะเรื่องเยอะนิดนึงนิดนึงโอเคถึงแล้วถึงแล้วค่ะ ตึงตึงอ้าวถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะโอ้ยเงาหมวก
ถึงแล้วถึงแล้วตึงๆแปลว่าอะไรคะ
ตึงตึง ติ๊งติ๊งโอเคอะไรเอ่ยเจ้าที่นิสสันแต่ไม่ได้ขับนิสสันนะคะโอเคจบข่าวตอนนี้อยู่ ตอนนี้เราอยู่ นิสสันแล้วนะคะอยู่ในศูนย์แล้วเนาะ อันนี้เป็นที่นั่งรอนะคะ นั่งรอดูรถนะ
ถือว่าโอเคเนาะ
ที่นั่งรอของลูกค้านะคะ ที่มาทำการบริให้เอ่อ บริการในศูนย์นิสสันนะคะ ก็ศูนย์ค่อนข้างใหญ่เนาะใหญ่กว่ามุกดาหารนะคะ นี่เลยอันนี้เป็นสำหรับ ลานในการ ซ่อมนะคะซ่อมต่างๆเนาะโอ้ โอเคเลยอะ โอ้ย กล้องมัว ฝั่งด้านหน้าก็จะเป็นเอ่อ จุดขายนะคะเป็นแบบ ที่เขาขายรถอะเนาะ
เขาลมควันฆ่าตัวตายนะตัวเองเขาว่าเขาจะตายนะ
โอเคตอนนี้นั่งอยู่ข้างนอกนะคะรอรอสีนวลนะคะ
พี่นวลเป็นใคร
รอสีนวลก็คือรถเรานี่เองนะคะชื่อสีนวลค่ะชื่อเล่นชื่อสีนวลชื่อจริงก็ชื่อสีนวล แต่จริงๆตัว body คือสีเขียว Green Dark นะคะ Green Dark ค่ะ อยู่ที่เอ่อ สยามนิสสันมอเตอร์นะคะ เอ่อกาฬสินธุ์
พนักงานที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
น่ารักพนักงานที่นี่น่ารักค่ะโอเคค่ะ
อืม
เดี๋ยวต้องเราต้องมาใช้บริการบ่อยๆค่ะเดี๋ยว เอ่อ step ต่อไปคือทำอะไรคะ
ล้างรถ step ต่อไปของรถใช่ไหมที่เราจะมาทำใช่ไหมคะ
ล้างรถ ใช่ ใช่ค่ะ
step ต่อไปก็คือ ปัดน้ำมันเกียร์ค่ะ ปัดน้ำมันเกียร์ เอ่อ
จะ
เปลี่ยนลูกปืนยางล้อยางทั้งสี่ล้อ กับอัดจาระบีค่ะ แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียน หัวเทียน
แนะนำนะคะถ้าถ้าใครใช้นิสสันก็ที่อยู่โซนภาคอีสานค่ะไม่ขอนแก่นก็กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์โอเคเลยนะคะแต่ว่า
อืม
มุกดาหารไม่เรื่องค่ะ คือการตั้งศูนย์เอ่อ ศูนย์บริการของเขานะคะแบบเทียบเท่ากับกรุงเทพเลยเทียบเท่ากับกทมที่เราที่เราใช้บริการ
อือฮึ
ที่นู่นเลยนะคะ
อืม
ก็ถ้าใครอยู่โซนโซนอีสานหรือว่าโซน มุกดาหารอุบลอะไรกันเนี่ยแถวๆเนี้ยค่ะมาใช้ที่กาฬสินธุ์แนะนำใช้กาฬสินธุ์นะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอก่อนนะคะว่าหลังจากที่ล้างรถมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า
แนะนำ
เอ่อจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าบางทีที่กรุงเทพก็ล้างรถก็เป็นรอยเนาะเดี๋ยวรอดูว่าที่นี่จะเป็นยังไงนะ
ใจตัวเองไหม
เสร็จแล้วค่ะทุกคน กลับบ้านกันน้ำมวน
Number one ไม่ใช่
แต่เราไม่ได้ถ่ายไอ้นี่เนาะขั้นตอนเขาการรับรถเนาะ
อืม
แต่ว่าโดยสภาพในรถก็โดยรวมก็โอเคนะคะ
อือฮึ
ให้ด้วยเช็ดทำความสะอาดล้างรถสภาพโดยรวมภายในครับ ชิงชิงชิงถ่ายรูปแค่นี้แหละข้างหลังรก ข้างหลังมันรกนะคะนะคะ ตึงตึงตึงข้างหลังรกค่ะ